สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระมหานันทวัฒน์ วัฒนปาโลท่านประธานสงฆ์นำกล่าวคำบูชาพระ และขอขมาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญ และเชิญชวนสาธุชนทุกท่าน ร่วมกันถวายกำลังใจ จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ ด้วยการรวบรวมสมทบกองทุนบูรณปฏิสังขรณ์ วัดสุวรรณบำรุงราชวราราม จากนั้นเป็นพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรทวีลาภศรีโกมล และกัลยาณมิตรยุพินธรรมปรีชาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ตัวแทนเจ้าหน้าที่ก็ได้ถวายคิลานเภสัชแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายคณะสงฆ์นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ในการนี้ทุกท่านยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระภูดิตอัฏฐเตโช เรื่องบุญญกิริยาวัตถุสิบประการค่ะ